ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานทรัพย์จางยางนครนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาลงงานวิ่งดิน กับทีมงานเรานะครับ มาดูกันว่า วันนี้จะวิ่งดินได้หรือไม่นะครับเพราะว่า พื้นที่ในส่วนที่จะเอาดินเนี่ย ถนนเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นทรายฟก เนี่ยครับ ตอนนี้เจ้าแลมโบ้ก็ โซโล่โดยอาจารย์ไพศาลนะครับ ขับเจ้าแลมโบ้เหมือนเคยนะครับ เนื่องจากหายเป็นโควิดแล้วนะครับผมอาจารย์ไพศาลก็กลับมาประจำการนะครับ มาเลย ครับ นี่ครับผู้ว่าจ้างของเรานะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้ว่าจ้างของเรามาก ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ <laughs> ครับเปิดบางนี้อีกได้บ้างเหรอ ได้ครับปิดบ่ยากดอก <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวให้ดูการทำงานนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะได้ลงวิ่งดินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู วันนี้รถดำสวยๆแรงๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างนะครับเพราะว่า หน้างานก็วิ่งไม่ไกลนะครับแค่100 เมตรนี่แหละครับ เปิดไปเลย เปิดอีกบ้องหนึ่ง จ้า จ้า นี่ครับ ตามมาเลยเจ้าแลมบ้านะครับตามติดๆกันมาเลยนะครับผม นี่ครับตามหลังมาเลยแล้วก็ พี่โชว์เขาลงสนามมาแล้วนะครับผม หลังจากที่สักพักนี่ ก็เกมนะครับ เกมแล้วก็ ทางทีมงานเราก็ ชิบหายไปช่วงหนึ่งครับไปโดน ไอ้เจ้าเสียแบงค์สายจกซูมิโตโม่นะครับ130นะ โกงมาหมาดๆเลยนะครับผม โดนไปเงินล้านก็โดนไปกันทั่วหน้าแล้วครับทีมงานเรา ชิบหายไปสักพักเลยครับ พี่ชูเองก็โดนเมียด่าเป็นว่าเล่นเลยนะครับผม ถ้าเสี่ยแบงค์ดูคลิปนี้อยู่ก็ยังไงก็ มาใช้นี่ทีมงานเราด้วยนะครับผม เงินล้านน่ะมันไม่เยอะหรอก แต่สิ่งที่มันเยอะกว่าเงินล้านน่ะ ก็คือหัวใจนะ อย่าล้อเล่นกับทีมงานเรานะ อันนี้คือไม่ได้ขู่นะครับ ของจริงนะครับ ผมบอกให้นะ ผมไม่เหมือนใครนะ อะไร นี่ครับ ผมจะถ่ายไปเรื่อยนะครับให้ดูงานวิ่งดินก็รถพิคุตการก็กำลังจะ เข้ามานะครับก็ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะแวะเติมน้ำมันอยู่นะครับ ผมเองก็รู้สึกว่าจะใช้รถดำแค่สัก2 คัน 3 คันก็พอนะครับ เพราะว่าวิ่งไม่ไกลนะครับ งานนี้นะ นี่ครับ เขาจะปล่อยตัวมาทีละคันอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับไอ้เจ้าเลมบ้าเรานะครับวิบวับวิบวับเหมือนเดิมนะ ยังไม่เกมนะพี่น้องนะ นี่พี่ชูก็ลงสนามก่อนเลยนะครับผม วิ่งใกล้ๆครับแค่100 เมตรนะ ในราคาเที่ยวที่ ดีมากนะครับ เกียร์สองดิ ถอยถอยใจห้อนเลย เกียร์ ถอยถอยถอยก่อน ใจห้อนนะขับรถนะพอเดินนะเกียร์สองนี่ เอาเทรลเลอร์มา ไม่ไหวครับ อีหยังเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง ว่าท่านได้เรียนเลย เดี๋ยวเจ้าเลมบ้ากำลังมาช่วยนะครับ เอ้ย คือว่าเดินหนามา เดินหนามานี่เดินหนามาพี่เดินหนาขึ้นไปนั่นเราถอยตามดัก ถอยหลังมายังเนี่ยผมมีสลิงอ่ะ เจ้าลำบากของเราไม่มีปัญหาครับบอกเลย สบาย ก็คลิปแรกยังไม่เท่าไหร่ก็มีไฮไลท์ช็อตเด็ดมันๆให้ชมเลยนะพี่น้องนะ ไปดูกันนะครับ งานนี้จะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยวผมจะเดินไปบอกอาจารย์ไพศาลก่อนนะครับ ในส่วนที่เอาดิน ลุงสาร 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 เย่ไปปอ ไปแล้วลุงสาร เอาดินนี่ก่อนนะ เนี่ย คุยไงเนี่ย คุยไงเนี่ย
โอ้เอาคู่กันเนี่ย
แมน เนี่ย เอาจากนี่เลยยูคาไปหอดพุ่นเลย
เอามันลวงเลย
เออแล้วค่อยไปเอาขึ้นไปเอาสาทางเทิง แกเมื่อกี้เราตกอยู่นี่ มึงล่ะ
เอามันแอล ความแอลตันนะ
มีบ่ได้เร่งขึ้นเองมั้ง
ตัน
แม่นบ่บ่เป่าเกียร์เนาะโอ้ก็แม่นแล้วเว้ย
บ่ไปเป่าเว้ย ตันจนบ่มีรถเลย
ครับก็มาดูนะครับ เขาจะทำอะไรกันยังไง เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามเลย พอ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  ครับ